มีอา Good morning เช้าวันที่เท่าไหร่ เช้าวันที่สี่ว้าวเช้าวันที่สี่แล้วเร็วจัง นอนหลับไหมลูก เมื่อเช้าเสียงนกมาปลุกแต่เช้าเสียงดังมากทุกคน ทุกคนได้เวลาออกเดินทางแล้วค่ะ เมื่อกี้ไปทักทายน้องฝรั่งมาจากฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนเป็นผู้หญิงเที่ยวคนเดียวสุดยอด น่ารักมากเลย อายุน่าจะสิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่แหละ เนาะมาคนเดียวขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อวานเขากลับมาเกือบหกทุ่มอะไปเที่ยวทั่วเลยที่หาดสามร้อยยอดนะ แบบว่าสุดยอดอะเออ แต่ก็แอบห่วงเขานะ เพราะว่าเขาแบบมาคนเดียวแล้วก็มืดขี่มอเตอร์ไซค์อะทุกคน เนาะขนาดเรามาแบบเป็นครอบครัวเรายังรู้สึกกลัวเลยอะขนาดขี่รถยนต์นะ โอเคค่ะ ก็เป็นมิตรภาพดีๆเนาะก็ไม่ได้ถามชื่ออะไรเขาเนาะพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วอะ เออ เดี๋ยวเนี่ย ตอนนี้เราก็ขับรถออกมาที่จะ เดินทางไปต่อนะคะ ไปบ้านกูดบีชนะคะ ก็ บรรยากาศตรงนั้นยังไม่เคยไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเที่ยวพร้อมกันนะคะทุกคน พาชมภูเขา สามร้อยยอด ไทยแลนด์นะจ๊ะ นากุ้งข้างใน
น่าเข้า
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบ้านกูด บ้านกูดรีสอร์ทนะ ไปดูหาดบ้านกูดกันนะจ๊ะ เติมเสบียงรถทุกคนเติมน้ำมัน เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะ ที่ปั๊มแถวแถวใกล้ๆทับสแกนนี้แหละ ก็ได้ได้น้ำขวดหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะให้ข้าวมีอาข้าวเที่ยงนะ ได้แล้ว จะยืนกินหรือ หรือยังไง กินข้าวกันทุกคน รอดตายเพราะข้าวปั้นตลอดเลยนะกินแล้วมันอยู่ท้องมากเลยทุกคนเนี่ย วันนี้นะคะเราก็ได้ black coffee ไม่ใส่น้ำตาลบ้างนะคะ กินแบบไม่ใส่น้ำตาล เราอยู่ที่คาเฟ่อเมซอนสาขาทับสแกนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ แวะเติมความ ความเข้มของกาแฟนิดนึงเพราะง่วงนอนมากเลย นั่งรถนานก็ง่วงนอน เมีย เมีย ยานั่งหลับ ช้างสวย สวยเลยอะ ขับรถมากลางคืนตกใจได้นี่ ตัวเบลเลอร์อยู่ใกล้ถนนด้วย เออ เดี๋ยวลงไปดูน้ำทะเลหน่อย <laughs> เมียอยู่ไหนเมียอยู่ทุกที่ของประจวบเลยนะเธอ เนี่ยทุกคนเป็นหมู่บ้าน เอ่อแล้วก็มีพื้นที่ขายของขายกาแฟขายอาหารพื้น พื้นบ้านเนี้ย ว้าว ว้าว เฮ้ยทะเลดีมากเลย น้ำสวยมาก อากาศก็ดีทุกคน เดี๋ยวเดินลงไปดูหน่อยไหม เดี๋ยวให้ลงไป โอ้ my god <laughs> โอ้ มันโดนคลื่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ดูดิดูดิทุกคน มันบุ๋มบุ๋มบุ๋มลงไปอ่ะ แล้วมันก็ลึกด้วยอ่ะเราว่า มันน่าจะลึกมากเลยเพราะคลื่นมันก็แรงเด้เหยียบทรายไม่ได้นะทรายร้อนมากเลยนะ ทรายร้อน เมียอยู่ไหนอะเมีย คนสวยหนูอยู่ไหน น้องกลัวทะเลอ่ะลูกอ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่า ตรงเนี้ยนะหาดเนี้ยหาดเนี้ยเขาเรียกว่าหาด บ้านทางสายนะเขาเขาพูดเมื่อกี้นะ เป็นชื่อของหมู่บ้านแล้วก็เป็นชื่อหาดด้วยแล้วก็มีที่พักมีร้านอาหารเป็นโอท็อปชาวบ้านบริหารกันเองนะเจ็ดร้อยกว่าบาทจะเป็นบ้านไม้ไผ่นะจ๊ะ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมอาหารเช้าด้วยโอเคทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปถามราคามาเนาะเขาก็บอกว่าบ้านพักไม้ไผ่จะเป็นจุดแข็งของที่นี่นะก็คืออิงกับธรรมชาตินะมีห้องน้ำแหละแล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามีพัดลมหรือเปล่าเนาะแต่เราไปดูบ้านก็โอเคอยู่นะนักชิลๆส่วนใหญ่ที่เราเห็นนักท่องเที่ยวจะเป็นต่างชาตินะทุกคน ร่มรื่นกิจกรรมที่นี่ เขาจะพาไปดำน้ำด้วยแต่ว่าต้องจ่ายเพิ่มนะคะมีร้านอาหารคือจบครบที่เดียว แต่ว่ามันจะดูเหงาๆไปนิดนึงนะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าหวือหวาเนี่ยมันมันต่างจากหาดทั่วไปเพราะแถวนี้มัน อะไรนะหน้าหาดลึกมาก มันไม่สามารถเดินชิลอะไรได้มากเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าถ้าชอบสไตล์เนี้ยบ้านพักไม้ไผ่ก็แปลกดีนะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับสายสายแคมปิ้งสายอะไรนะ สาย backpack อืมน่าจะเหมาะนะแต่แต่สำหรับเราก็โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยจ้าฝากไว้ด้วยนะคะอ่าบ้านทางสายนะคะบ้านพักไม้ไผ่นะคะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปขึ้นเขาเขาเขียนว่าทางขึ้นก็เลยขึ้นนะ
ไม่รู้ขึ้นไปทางไหน
<laughs> ไม่รู้ขึ้นไปไหน โอ้ยเที่ยวแบบเราเนาะ อะไรนี่ระวังรถบรรทุกเข้าออกอะโอเค ไปดูทาง อันนี้ขึ้นเขาไปชมวิวประมาณนี้แหละทุกคนไม่เคยมาเนี่ย อ๋อทุกคนคือพระตำหนักกรมหลวงชุมพรเขาธงชัยทุกคน ไหนมีอาอยู่ไหน มีอาใส่หมวกกันแดด กันแดดไว้ร้อน เข้ามาก็จะมี ก็จะมีพระพุทธรูปนี่ นี่มีช้าง สาธุ โอ้นี่ต้นกระบองเพชรว่ะ ป้าด มะพร้าว มะพร้าวเอาไว้ไหว้หรือเอาไว้กิน มีไอติม เนี่ยทุกคน โอ้สาธุวิวสวยวิวทะเลน้ำเป็นสี ทะเลใสๆนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นบันไดนะคะไปพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ อันนี้ทางขึ้นนะโอ้บันไดกว้างนะ เล่นเอาหอบเลย เนาะทุกคนตรงนี้คือพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะคะทุกคนอยู่บ้านกูดประจวบนะคะสวยมากเลย เดินขึ้นไปไหม ไป ข้างข้างหน้าก่อนทางขึ้นเนี่ยจะเป็นพญานาคสีขาว สวยดีแล้วก็ ข้างๆพญานาคก็จะเป็นดอก ลีลาวดีสีขาวด้วยเนาะไปชมความงามข้างบนกันไหนๆมาถึงแล้วก็เดิน ให้ขึ้นให้ถึงเลยเนาะ เป็นพระมหาธาตุเจดีย์ สีทอง สวยงามอยู่ โอ้เจอเด็กนักเด็กน้อย มานั่งวาดภาพปะ โอเคเดี๋ยวอ่านป้ายก่อนนะคะก็คือว่า ไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้านะคะเดี๋ยวน้องมิอา รอตรงนี้นะ เดี๋ยวมามีถ่ายรูปก่อน ก็คือน้องหมาขึ้นมาไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนิดนึง ผู้หญิงก็ต้องแต่งกาย สุภาพนะคะห้ามนุ่งสั้นเนาะ เด็กๆทำอะไรกันคะ วาดภาพเหรอ ว้าวไหนขอดูหน่อย <laughs> อ๋อ สวยงามมากค่ะ <laughs> อลามตา น่ารักมากนะคะน้องๆมาสเก็ตภาพ ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิวทะเล ตรงนู้นนะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะเด็กๆก็ยังมายังมาโรงเรียนอยู่นี่น่าจะเป็น วิชาวาดภาพหรือเปล่า โอ้ขึ้นมาก็คุ้มอยู่คุ้มเหนื่อย เหงื่อแตก นี่เนอะ คือกำแพงสูงกว่าดิฉันในชั้นเตี้ยนะ จะกลับแล้วทุกคน ไม่ใช่จะกลับแล้วจะไปหาที่พักแล้วตอนนี้จะบ่ายสามแล้ว เงียบกิ๊บทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หาด บ้านกูดนะทุกคน ชมบรรยากาศสองข้างทางนี่ก็คือเงียบมากอันนี้มันบ่ายสามยังร้อนอยู่เนาะ
อืม
ทะเลก็สวยดีนะ ประมาณว่าจอดรถตรงไหนชอบตรงไหนก็นั่งได้เอาเก้าอี้ไปนั่งได้ เป็นสาธารณะอยู่โอเคอยู่ ทะเลสวย แต่ว่าหาดเขาอะดูลึกนะ ก็เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติปะปาย นี่ก็ ฝรั่ง เออตรงนี้น่านั่งนี่ ว้าว ก็โอเคเป็นบ้านเป็นหลังๆเท่าไหร่นะที่เราดูไว้
อืม เขาบอกว่าราคาถูกก็ไม่บอกราคา
เออไปถามก่อน สอบถามแล้วนะคะก็คือไม่รับน้องหมาเลยไม่ไปต่อนะคะทุกคนก็เลยไม่ถามราคาเลย โอเคเดี๋ยวไป ดูก่อนว่าจะไปที่ไหนอีก มีอาไปนั่งไหม มอเตอร์ไซค์น้อยน่ารักมากสวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านกูดนะหาดบ้านกูดนะแล้วก็ขับรถหาที่พัก จน ลงตัวได้ที่นี่แหละ สวยมาก ห้องนี้นะคะมันเป็นอพาร์ตเมนต์นะทุกคนเราอยู่ ชั้นล่างชั้นล่างมีห้าห้องข้างบนก็ห้าห้องห้องนี้ หนึ่งพัน บาทน้องหมาฟรี จริงๆน้องหมาเขาคิดสองร้อยบาทแล้วมีเงินประกันแต่วันนี้นะคะเราได้ที่ หนึ่งพัน บาทรวมน้องหมาแล้วก็ไม่มีเงินประกันนะทุกคนน่ารักมากเลยเนี่ยมีอะ มีอะ ยาก็วิ่งสนุกสนานนะคะเข้ามาก็ประทับใจมากกลิ่นดีสะอาดเหมือนโรงแรมนะคะ มีที่นอนสะอาดแอร์สะอาดและเย็นมีทีวีเนี่ยค่ะดูเขาดีไซน์ มีเครื่องครัวครบครันอ่ะมีที่ทานข้าวนะคะทุกคนเนี่ยโต๊ะทานข้าวแล้วก็มีมุมเสื้อผ้าเนาะออกแบบห้องดีอยู่นะเนี่ย ก็มีที่เสื้อผ้าแล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีเอ่อตู้กระจกนี่มีตู้เย็นนี่ตู้เย็น ตู้เย็นแล้วก็มีไมโครเวฟมีกาน้ำร้อนมีเครื่องทำขนมปัง <laughs> ว้าว แล้วก็มีซิงค์นี่มีเตาไฟฟ้าให้ มีมีดอะมีมีดด้วย แล้วก็มี เอ่อแก้วกาแฟ นี่มีจานนี่ซิงค์อะไรให้เรียบร้อย นะคะนี่อู้มีของเพียบเลยทุกคน ช้อนเชิดกะละมงกะละมัง ว้ากระทะก็มีนะเอา นี่ ห้องน้ำเข้ามาก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็มีที่ดูดปรับอากาศนะ แล้วก็ข้างหลัง ก็ออกมาตากผ้าตรงนี้เดี๋ยววันนี้เราต้องซักผ้าแล้วเราเช่าสองวัน สองพัน บาทแล้วก็ที่นี่ยังสามารถเช่าเป็นรายเดือนได้นะคะข้างล่างเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทรวมน้ำไฟแล้วเป็นเหมาจ่ายนะคะแล้วก็ข้างบนน่ะเดือนละ เก้าพัน บาทรวมน้ำไฟเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างหน้านี่มันมีสวนด้วย ดีอ่ะเราชอบอ่ะทุกคนนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ แล้วก็มีที่นั่งตรงนี้ แล้วก็มีห้องห้องต่อไปเรื่อยๆก็มีฝรั่งมานะข้างหน้าก็จะเป็นสวน แล้วก็จอดรถไว้ตรงนั้นนะทุกคนบังเอิญว่าตรงเนี้ยเขากำลังก่อสร้างแล้วก็รีโนเวทบ้านนะ เป็นเจ้าของเดียวกันบ้านหลังละสามล้านนะทุกคนเป็นบ้านพักตากอากาศ ก็ดีมากเลยนะคะทุกคน ได้ที่พักแล้วก็ดีดา ตอนนี้แดดมันยังเยอะอยู่อะทุกคนก็เลยจอดรถไว้ก่อนแล้ว ให้แดดมัน หายก่อนแล้วค่อยไปขนของ พอขนของเสร็จแล้วแล้วก็เราไปไหนไปหาซื้อของกินมาทำไหม เนาะไปซื้อของกินตรงนู้นอะมีเซเว่นแล้วก็อะไรนะ โลตัส อาหารทะเลตอนนี้อยากกินส้มตำ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูน้องมีอาดิ ดีงาม
นี่เราเดือนหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลาบอุบล ร้านส้มตำอาหารตามสั่ง ลาบอุบลนะ ส้มตำ
ร้านปิดกี่โมง
จี นะ ปิดทุ่มกว่าอ๋ออ๋อโอเค ปิดทุ่มกว่านะทุกคนส้มตำป้าอุบลนะจ๊ะมาได้ที่หาดหาดอะไร หาดบ้านกูด <laughs> กินข้าวก่อนทุกคนเหนื่อยเหนื่อยกว่าจะหาที่พักได้ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะทุกคนขอทานข้าวก่อนนั่งดีๆลูกนั่ง ให้ป๊าป๊ากินก่อน